โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวจีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บยี่สิบสองบาร์
เอ้า
น้องน้ำมันหมดเติมให้หน่อยสิ
เฟ
เห็นผมเป็นเด็กปั๊มไหมเนี่ย
เหมือนเฟเด้เลย
เหมือนปะ
เหมือนถ้าปากชมพูอ่ะเหมือนเลย
ครับผม ไอเด็กปั๊มน้ำมันเติมน้ำมันให้หน่อยได้ปะ อะ
แล้วทำไมพี่ไม่เติมเองอ่ะ
ตังค์หมดโดนรูดไปหมดเลย
เฮ้ เขาเอาอะไรไปมั่งพี่พกเยอะเปล่า
พี่พกไม่เยอะโดนเอาข้าวไปแล้วก็ตังค์แล้วก็โทรศัพท์
เออไม่ต้องพกเยอะหรอก
ไม่เหลือเลย เจ็บเจ็บเจ็บอะ ตกใจหมดเลยอะตะเกีย ลงมาเป็นขบวนเสด็จเลย
เขาน่าจะเจ็บเห็ดแล้วก็ลงมา
อืม มันเจ็บเข้าใจปะ
พี่การแทกเสียงทำไมเนี่ย
ก็มันเจ็บชนทำไมอ่ะ
เสมอกัน หนึ่งหนึ่ง เป่า เจ็บตรงไหนเดี๋ยวเป่าให้
เจ็บ เจ็บเข่า ไม่หาย เจ็บเจ็บมาก
<sighs> หนูก็เจ็บ
เอาเจ็บเนี่ยเจ็บจอเอะบอเจ็บ
เจ็บตรงไหน ลิ้นปี่เหรอ
เออเรื่องของกูครับไม่เจ็บละ
แรงเด้อแบบเนี้ย ไม่น่าถามว่าพี่ถามว่าวันนี้ตายเหรอคืออะไร
เอาก็เห็นหายไปเลยนึกว่าตาย
อ๋อ รอเหรออันนี้คือรออยู่เหรอ
ไม่ได้รอนะอย่าคิดไปเอง
ไม่ได้คิดไปเอง <laughs> ก็
ทำไมต้องรอด้วย
กล่องเตี้ยวเขาขายกันเท่าไหร่อะมันแพงปะ
ไม่มีอะไรที่ต้องรอฮะ เข้าใจปะ
อ้าวเข้าใจครับพี่
คำอะไรอ่ะ
เปล่า
อันนี้ล้อหลอกนะ
ขำแหละ ไม่ได้หรอ ไม่ได้หรอ
คำอะไร
เฮ้ยหงุดหงิดทำไมเนี่ยกลับมาก็หงุดหงิดเลยเอาเอ้ย
คำอะไร ฉุนละ
ใครทำกับข้าวแถวนี้
ฮ่า
น้องพี่โดนแทงมาเมื่อกี้เนี่ย
ฉันมาทำอะไรที่นี่ของจริงกันน่ะ
เมื่อกี้เนี่ย
เออมันเจ็บ
มันเจ็บตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย
เออมันเจ็บเลยอ่ะมันเจ็บอ่ะ
เด็กท้องโบเหรอ
เออมันทำไงได้บ้างมันเจ็บอ่ะมันเจ็บเจ็บอ่ะ
กินไก่จ้อไง
อ่ะ
ไก่จ้อไงห้าดาวอะ
เพื่อนตาย
เดินเองเดินเองไม่ได้มั้ง
ว้ายตายแล้วครับ
แหลมอะไรวะ
เอาให้ผมทำไงเนี่ยติดพลาสเตอร์ไหม
เออถ้าทำอะไรไม่ได้ก็ไม่ต้องทำไม่ทำ
เจ็บ ไม่จำขอซ้ำอีกทีอ่ะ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 
ก็ไม่ต้องทำ
เฮ้อ
น้องว่าทรงนี้น่ารักปะ
ฉันมาทำอะไรที่
ทรงไหน
ทรงเนี่ย
นี่
ได้ได้อยู่
เนี่ยเนี่ยทรงเนี่ย
ถักเปียเด็กอินเตอร์จัด
ก็เพราะมันเด็กอินเตอร์ แต่มองก็ไม่กล้าจีบ
แล้วเซอร์เซอร์พี่ชอบปะ
เจอเหรอไม่เอา
ฉันมาทำอะไรที่นี่
เคียวเป็นไรอ่ะ
มีแต่คนมีทู่ เศร้า
อันนี้ไม่ใช่คู่นะ
ไม่ใช่ครับน้องครับน้อง
น้องครับผม
เออไม่คู่
ไม่คู่ครับขี้
น้องครับผม
พี่ครับผม
น้องครับผม
เป็นพี่ครับผม
รู้แล้ว
ครับผม
ครับผ
เออ
ม
ครับผม
ครับ
ครับ ครับผม
อ้าว
พี่น้องที่มาหาทุกวัน
ไม่ถูกนะ
เอ้า เออไม่ถูกนะ ไม่ถูกเลยเหรอ
ฮะ ไม่ถูกก็สุข
แล้วทำไมน้องถึงมาช้าเหรอวันเนี้ย
ผม ไปข้างนอกมา
อ๋อไหนบอกว่าถ้าสมมติไม่มีอะไรทำถ้าจะได้เจอก็คือได้เจอแล้วทำไมมันถึงไม่ได้เจออ่ะ
นะไม่ไหน ไหนบอกว่าไม่รอไง
ก็ไม่ได้รอมันไม่มีอะไรทำ เงียบไหมอ่ะ
อืม
ประมวลผล
เข้าใจป่ะมันไม่มีอะไรทำอ่ะ
อ๋อก็คือแค่ยามอโลนเหรอ
พี่น้องอะไรวะเนี่ย
ใช่ยามอโลนในตอนที่ฉันไม่มีอะไรทำ
ครั้งก่อนก็เพื่อนอันนี้เป็นพี่น้อง
ขั้นเวลาว่างั้น
ไม่ คิดไปเองอันนั้นน่ะ
เมื่อไหร่พี่พุดดิ้งจะสมหวังว่าให้สถานะเขาแบบเนี้ย
เหรอ แต่มันเหมือนเลยนะ
เหมือนตรงไหนเหรอ
เหมือนเนี่ยพี่ใช้ผมแบบ ค่าเวลาเนี่ย
เราไม่ได้ใช้เองค่าเวลา
เหรอ
เออวันนี้เองมีซ้อมปะ
มีเนี่ยเดี๋ยวจะไปแล้วเนี่ย
ซ้อมกับใครอุ
ไม่รู้อะไม่เคยดูเลย
เมื่อไหร่แบบสถานะต้นทุยอะไรแบบนี้มั่ง
เออพี่ก็มีซ้อมเหมือนกันห้าทุ่มเนี่ย
ซ้อมกับใครอุ
ไม่รู้เหมือนกัน ไม่ได้ดู
แล้วหลังเที่ยงคืนว่างปะ
ว่างตอนตีหนึ่ง
เสร็จตีหนึ่งเหมือนกันไม่ใช่ก็หมายถึงว่าเสร็จตีหนึ่งเหมือนกัน
อันนี้มีอาการนะ ที่ถามว่าว่างป้าคือมีอาการนะ
ถามผิดถามผิดต้องถามว่าหลังเที่ยงคืนเข้าไหม
แบบนี้เรียกว่ามีอาการนะ
อะไรพี่ก็ถามผมเหมือนกันแหละ
ฮ่า
แล้วถ้าเข้าล่ะ
ถ้าเข้าก็เข้าไง ผมก็เข้าเหมือนกัน
แล้วถ้าไม่เข้าล่ะ
ถ้าไม่เข้าก็ไม่เข้าแต่ผมเข้าไง
อ๋อ เข้าใจละ
อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เอง่
ใช เดี๋ยวตีหนึ่งเข้ามาละกัน
เข้ามาทำอะไรอ่ะ
เดินเล่นไงเข้ามาหายใจ อยากสูดอากาศวอซิตี้
อ๋อ
เออ
เอออะไร
อืม
ได้เหรอ
เออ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 
พี่ไปเมืองหนาวเปล่า
อ่ะ
ซ้อมเสร็จไปเมืองหนาวไหม
ไม่ไม่น่าไปอ่ะเกล
กับกูปฏิเสธอย่างไว
น้องรู้จักเมืองหนาวปะ
เออผมเมืองร้อนดิ
หนุ่มเมืองร้อนวอซิตี้เหรอ
ไอทีอะ
กับเขาบอกว่า
เมืองร้อนไอทีอะ
ตีหนึ่งนะ
เมืองร้อน อาร์ เอส ที
แต่กูบอกไม่ไปอ่ะ
แล้วหนุ่มวัดนี่เขาเรียกว่าเมืองอะไร
แล้วกูไม่ใช่น้องหรอกกูก็เป็นน้องเหมือนกันน้องน้องคนละแบบ
เมืองนอก อินเตอร์
หนุ่มอินเตอร์เห
เหรอ
เนชั่นแนล
รออย่าง นี้เองก็เป็นหนุ่มอินเตอร์แล้วดิ
yes sir ไม่ใช่ครับผมบ้านนอก
ถ้าเองเป็นหนุ่มอินเตอร์มันพี่ก็มาเดินคุยเล่นด้วยไม่ได้แล้วเด้
ทำไมอ่ะ
จัก
จักพี่คนอีสานเหรอ
อืมมันจักอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
เนี่ยคนโคราชชัวร์
ก็เพราะมันเด็กอินเตอร์ แต่ก็มองแล้วไม่กล้าจีบ โอ้
เออ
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 น้องๆพี่ต้องไปละ
เออ
ไปไหนอ่ะ
พี่ซ่อม
โอเค ทำไงก่อน
ซียู ทำไงก่อนคืออะไรอ่ะ
สวัสดีไงก่อนออกจากบ้าน ก็เหมือนตอน
บาย
ครับ สู้ๆครับ
บาย
ครับผม
บายครับ
มึงจะลากันอีกนานไหมเนี่ย
สู้ๆครับสู้
เออ
ๆสู้ๆครับ พูดได้ไหมเนี่ยคำเนี่ยพูดเป็นไหม
สู้ๆครับ
เอาให้ซอฟต์กว่าเนี้ย
บอกลากัน
เปอร์ก็ได้ไม่มีใครได้ยิน
ยันวินาทีสุดท้าย
สู้สู้
เต็มใจปะอันเนี้ย
เออ
สู้ๆครับ
คือเขาบอกสู้ๆ
คร
ตอบยัง
แล้วก็ไปได้แล้วไง
ับ
นี่ยังอีก
ซอฟต์ละ
อย่ามาเล่นลิ้นนะมึงอะ
เนี่ย มึงอีกละ ได้เหรอ ไหนไม่เห็นเรียกหนูแบบเมื่อวานเลย
เรียกหนูกันด้วยเหรอ
ใช่เขาเรียกผมหนูเนี่ย
หา
พี่ไม่ได้ไม่เห็นเรียกเรียกหนูบ้างเลย
เรียกตอนไหนอ่ะ
เรียกหนูครับหนูครับอะตอนอยู่ในห้องอะ
หา
อยู่ในห้องไหนอ่ะเข้าห้องกันด้วยเหรอ
ไม่ใช่ หมายถึงว่าผมมาอยู่ในห้องคนเดียวเขาอยู่ข้างนอก
อ่ะ
แล้วพี่ได้เข้าไปห้องเขาเปล่า
ไม่เข้าไม่ได้หรอกเดี๋ยวคุณมีรู้จะหัวประสาทแตก
ไม่ผมไป ผมไปบ้านเขาพี่เขาพาผมไปบ้านเขาเนี่ย ไปละ เจอกัน
เปิดประตูบ้าน
อ๋อพี่ไม่ได้เข้าไปในห้องเขาแต่เขาเข้าไปในห้องพี่
เจอกันนะน้อง
ใช่ไหม
ครับ
อะไรเกล ก็ตอนนั้นน่ะเพื่อนๆไม่มาพี่ไม่มีเพื่อนเล่น เออพี่ก็เหงาไงพี่ก็เลยไปอยู่กับเขา มันเป็นน้องไง
ไปอยู่ในห้อง
ไม่พี่ขังมันเอาไว้ในห้องแล้วพี่ก็อยู่ด้านนอก เออ จับยัดห้องไป แต่มันไม่มีอะไรเกินเลยหรอกนะ มันไม่สามารถทำได้ I can't do this เคินเคินเธอในใจยิ่งใกล้เธอยิ่งคิดไปไกลอบอบ เกลแล้ววันเนี้ยเพื่อนพี่อ่ะ มันเข้ามาแค่ตอนแบบก่อนรีแป๊บเดียวอ่ะอันเนี้ยเขาเรียกว่า
เพื่อนคนไหนอีกอะ
วิลลี่ไง
ยังเป็นเพื่อนอีกเหรอ
ก็ยังไม่ได้คุยให้เคลียร์
ก็ไม่คุยให้มันเคลียร์เลย
ไม่มีโอกาส แล้วคุยอะไรล่ะก็เขามาแค่นั้นน่ะ จะให้ทำยังไง
ก็บอกก็พิมพ์ข้อความไปบอกว่าเรามีเรื่องอยากจะคุยด้วย แค่นั้นพอ
หรอ ไม่เอาอ่ะไม่อยากพิมพ์เพราะถ้าพิมพ์อ่ะมันจะเป็นการที่แบบถ้าเกิดสมมุติว่าวันนั้นเรา
เอาแม่มันก็ไม่จบสักทีอะ
ถ้าสมมุติว่าวันนั้นเราไม่ได้เตรียมใจอ่ะมันจะเป็นแบบ นอนน้อยเลยอย่างเงี้ยเราอาจจะแบบว่า ยังไม่พร้อมคุยไงแต่ถ้าเราเจอปุ๊บว่าเราพร้อมคุยเราก็ค่อยว่าอีกเรื่องหนึ่งไง เข้าใจปะ โอ้ เกลเรียนต้องไปแล้วเนาะ
โอเค
ต้องไปซ้อมแล้วเนาะ
หนูจะเพกแล้วเพิ่งปั๊มใหม่
อะไร
น่ะ
ไม่ได้ชนเลยเมื่อกี้
ไม่ชนแล้วหนูจะจะเลื่อนรถได้ไงอ่ะ
ภาพไม่ตรง
โอ้โห